ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมเองคุณหมอนอนดึก จะมาพูดกันเรื่องของวัคซีนโควิด -19 กับประเทศไทยของเรา ใครที่อยากเห็นชีวิตของพวกเรากลับไปเหมือนเดิมชัดๆก็ขอให้รีบไปฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนโควิดอาละวาดมาเกินปีอยากให้จบทันทีรีบไปฉีดวัคซีนติดเชื้อแต่ไม่อยากป่วยหนักไม่อยากตายปุบปับรีบไปฉีดวัคซีนพยาบาลทำงานโคตรหนักไม่อยากให้เขาหลังหักอะไรไปฉีดวัคซีน PPE N95 ใกล้จะหมดไม่อยากเกิดเรื่องสลดอะไรไปฉีดวัคซีนเสพข่าวจนจะเป็นโรคจิตถ้าคุณไม่อยากติดอะไรไปฉีดวัคซีนโปลิโอบาดทะยักไอกรนไอที่ฉีดมาทุกคนมันก็คือวัคซีนไม่อยาก work from home เรียนออนไลน์อยากจะกอดคุณยายรีบไปฉีดวัคซีนคนไทยที่ฉีดไปก็ดูดีไม่มีใครเป็นผีอะไรไปฉีดวัคซีนซิโนแวคแอสตราเซเนกาจะไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ฉีดได้เหมือนกันดีที่สุดคือต้องฉีดให้ฉับพลันแค่เจ็บๆคันๆป้องกันได้ทุกอันอย่ามัวรอวัคซีนในฝันเหล่าคุณหมอยืนยันจงรีบไปนัดวันประเทศไทยจะได้เปิดทันควันเราจะต้องมุ่งมั่นเราจะไม่ดึงดันใส่หน้ากากจนสิวเต็มหน้าอยากจะถอดแทบบ้าอะไรไปฉีดวัคซีนกินอะไรก็ต้อง Grab LINE MAN จะไปกินกับแฟนอะไรไปฉีดวัคซีน